คุยกันหลังอ่านกับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม โดยที่ในตอนนี้เริ่มต้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นการเฉลยนะว่าเสียงปริศนาก่อนหน้านี้สรุปแล้วมันคือพังเรคคอร์ดที่มันเป็นแท้งขนาดใหญ่ที่ใส่สมองของเวกาพังซึ่งในตอนที่ได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยก็จะมีประเด็นนะว่าการที่เวกาพังนั้นหัวใจหยุดเต้นเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเขานั้นต้องตายไปแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าสมองที่มันใหญ่ของเขาเนี่ยมันก็ยังคงทำงานต่อไปมันก็เลยมีข้อสงสัยนะว่าสรุปแล้วเวกาพังเนี่ยเขานั้นตายจริงหรือเปล่าและการที่สมองทำงานอยู่ได้เนี่ยนั่นหมายความว่าผลปีศาจที่ทำให้สมองเวกาพังนั้นใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ไปเกิดเป็นผลปีศาจผลใหม่ใช่หรือไม่แล้วก็การที่สมองเวกาพังนั้นยังทำงานอยู่เนี่ยนั่นจะหมายความว่าเวกาพังร่างหลักการที่เขานั้นตายไปและความทรงจำทุกอย่างยังอยู่เนี่ยนั่นจะหมายความว่าเวกาพังเขานั้นสามารถคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งได้หรือเปล่าและถ้าเกิดว่าสร้างร่างกายใหม่ที่เวกาพังนั้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ยในตอนนั้นจะนับเป็นร่างโคลนของเวกาพังหรือว่าเราจะสามารถนับเป็นเวกาพังร่างจริงได้หรือไม่โดยที่เรื่องราวพวกนี้ก็จะมีประเด็นที่มันน่าสนใจนะฮะเพราะว่ามันอาจจะเป็นการปูทางไปสู่เรื่องราวที่ผลปีศาจเนี่ยมันไปเกิดใหม่ยังไงแล้วก็พลังผลปีศาจเนี่ยมันสามารถใช้วิธีไหนในการช่วงชิงได้บ้าง และก็แน่นอนนะว่าเนื้อหาที่ได้มีการเปิดเผยเนี่ยนั่นคือแมลงสื่อสารที่มาคัดมานั้นได้ทำลายไปเนี่ยมันไม่แค่ของปลอมเท่านั้นมันก็เลยทำให้ในตอนนี้คนทั่วโลกเนี่ยรับรู้แล้วนะว่าดอกเตอร์เวกาพังนั้นตายไปแล้ว ซึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นพวกจัดกับซีซ่าคาวที่เขาได้เสียเป้าหมายในการต่อสู้ไปนะฮะมันก็เลยน่าสนใจนะว่าหลังจากนี้ซีซ่าคาวแล้วก็จัดเนี่ยพวกเขานั้นจะทำอะไรต่อไปหลังจากนี้ และก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนั่นคือซันจิในตอนนี้เขานั้นได้ปะทะกันนาสุจิโร่โดยที่การปะทะกันในครั้งนี้เนี่ยแลกกันคนละทีนั่นคือในตอนแรกซันจิเขานั้นเตะเข้าไปที่หน้านาสุจิโร่ส่วนทางด้านนาสุจิโร่เนี่ยเขานั้นก็ได้กัดซันจิกลับจนมันกลายเป็นว่าการปะทะกันในครั้งนี้แลกกันคนละหมัด และก็อีกหนึ่งอย่างที่ไม่น่าสนใจเนี่ยนั่นคือในตอนนี้เราจะได้เห็นว่าบอนนี่เนี่ยกลายร่างเป็นร่างคนยักษ์เหมือนกับลูฟี่ในร่างนิกะซึ่งมันน่าสนใจนะว่าการที่บอนนี่เนี่ยเห็นลูฟี่ในร่างนิกะของจริงมาแล้วมันจะทำให้เธอนะฮะมีความสามารถในการแปลร่างเป็นนิกะได้เหมือนมากขึ้นและก็มีพลังมากขึ้นหรือเปล่า และจากเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเห็นนะว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยถูกเหล่าห้าผู้เฒ่านั้นไปดักเอาไว้แล้วนะฮะซึ่งฉากที่น่าสนใจนั่นคือกลุ่มหมวกฟางเนี่ยในตอนที่ช่วยโรบินจากแซเทิร์นฉากนั้นเป็นฉากที่มันดีมากแถมถ้าเกิดทำเป็นอนิเมะเนี่ยมันก็น่าจะเป็นหนึ่งในฉากเด่นและก็เป็นฉากที่มันดีมากนะฮะ และก็แน่นอนนะว่าเรื่องที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เนี่ยนั่นก็คือเรื่องที่เวกาพังเขานั้นประกาศขึ้นมานะว่าโลกใบนี้มันกำลังจะจมสู่น้ำทะเลจนก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่วอเตอร์เซเว่นเนี่ยจมสู่น้ำทะเลไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะแต่ว่าการที่ทางโลกนั้นจมสู่น้ำทะเลเนี่ยมันก็น่าจะมีเหตุผลหรือว่าเรื่องใหญ่อะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูกันนะว่าเหตุผลที่ทำให้โลกจมเนี่ยมันคืออะไรและก็จะมาจากใครยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยกันในคลิปนี้ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ